ใครที่กำลังมองหานะฮะ Fortuner มือสองที่ทั้งคุ้มทนนะฮะและประหยัดนะครับ วันนี้เพชรยนต์นะครับนำมาให้แล้วครับ คัดมาให้เลย สาม คันเด็ดๆนะฮะสามสไตล์นะฮะแล้วแต่ชอบนะฮะประหยัดสุดนะครับผม สองจุดสี่ รุ่น V คันนี้ครับที่เป็นสีดำคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน นิดๆนะฮะหรือนะครับนี่ลุยได้ทุกเส้นทางนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะเป็นตัวปี สิบเก้า นะตัวนี้ก็บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก หรือจะเป็นคันนี้ครับใครที่สนใจตัว ที อาร์ ดี แต่งเต็มลงชุดแต่งโรงงานมาให้แล้ว ช่วงล่าง ที อาร์ ดี Black Top ท็อปสุดตารางหายจากป้ายแดงไปประมาณ แปดแสน บาท ต้องเป็นคันนี้นะครับ ใครสนใจ สาม คันนี้ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาน Fortuner มือสองเกรด A นะฮะวันนี้นะครับผมคลิปนี้เนาะผมจะพาทุกคนมาเปรียบเทียบระหว่าง Fortuner มือสอง สาม คันรุ่นฮิตนะครับในตลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้นะครับใครที่หาอยู่นะนะผมจะเปรียบเทียบให้ดูมีทั้งหมด สาม คันครับเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า และโฉมปี สองพันสิบแปด จะมีรุ่นไหนที่น่าใช้ สาม คันนี้นะฮะหน้าคันไหนน่าใช้มากที่สุดนะครับวันนี้ผมจะมา อธิบายให้รับชมคันไหนคุ้มค่าเงินสุดนะครับไปชมกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับมีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี มีประสบการณ์นะฮะในการจัดไฟแนนซ์เนี่ยเกิน แปด ปีด้วยซ้ำนะครับใครที่อยากได้รถนะฮะสภาพพร้อมใช้ไฟแนนซ์ผ่านง่ายๆนะครับแนะนำติดต่อหาผมได้โดยตรงที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับหรือจะแอดไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับอ่ะนะฮะใครที่กำลังมองหา Fortuner มือสองที่ทั้งคุ้มนะครับทนและเท่นะฮะบอกเลยว่า สาม คันที่ผมจะนำเสนอนี้นะครับเป็นรุ่น สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด Black Top นะครับเป็น ที อาร์ ดี นะฮะผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนสบายเริ่มต้นเพียง หมื่นสี่พัน เท่านั้นสนใจนะครับเราไปดูกันคันแรกกันเลยดีกว่านะฮะคันแรกผมขอเป็นคันสีดำนี้ก่อนละกันนะครับคันนี้นะฮะจะเป็น Toyota ครับ Fortuner นะฮะ สองจุดสี่ วี นะครับขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบแปด นะฮะราคาขายนะครับอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะเด่นเรื่องความประหยัดค่าดูแลน้อยนะครับรุ่นนิยมใช้งานง่ายเอาคันนี้ไปใช้งานนะครับสวยมากนะครับได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับใครที่สนใจนะครับเข้ามาดูได้นะครับส่วนคันที่สองนะฮะจะไปเรื่อยๆนะฮะนี่คันที่สองก็จะเป็นตัวนี้ครับนะฮะผมอธิบายให้ดูก่อนนะช่วงต้นเนาะให้ดูว่าสามคันนี้มีคันไหนบ้างนะครับ Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบเก้า ครับคันนี้ราคาขายนะฮะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่นห้าพัน นะครับเด่นเรื่องขับเคลื่อนสี่ล้อราคาไม่ถึงล้านใช้งานลุยได้ทุกเส้นทางสำหรับตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ ยอดนิยมน่าใช้นำมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับสามรุ่นนี้นะเป็นรุ่นท็อปๆของปี สิบเก้า ปี สิบแปด เลยนะนะครับใครที่อยากได้นะไปใช้งานเนาะนะครับก็แนะนำนะฮะและคันสุดท้ายครับที่จะรีวิวในช่องนี้เนาะเป็น Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี นะฮะ Sportivo นะเป็น Black Top ครับขาวมุกหลังคาดำขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบเก้า ราคาขาย หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน นิดๆนะฮะเด่นเรื่องตัวท็อปแต่งโรงงานครับเครื่องแรงช่วงล่างดีนะครับบอกเลยว่าคันนี้เป็นช่วงล่างชุดแต่งนะครับจาก ที อาร์ ดี Sportivo นะครับค่อนข้างที่จะนิ่มนวลกว่าตัวที่เป็น โฟร์ลิง นะครับอย่างนี้นะฮะกับตัวอย่างนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะได้ชุดแต่งจัดเต็มมานะครับใครสนใจนะฮะก็เข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตสามคันนี้ให้พี่ได้รับชมกันฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน คุ้มๆครับนะฮะหายจากป้ายแดงไปก็เกือบครึ่งแล้วนะครับใครที่สนใจและอยากได้รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะฮะคันที่หนึ่งนะครับตัวนี้เนาะเป็น สองจุดสี่ รุ่น V ปี สิบแปด นะครับเหมาะสำหรับใครที่เน้นขับทางเรียบนะฮะใช้งานในเมืองบ่อยๆนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะครับประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ภายในสภาพดีเบาะหนัง แอร์ออโต้จอทัชสกรีนกล้องถอยนะฮะมาครบเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการ Fortuner งบไม่ถึง เก้าแสน นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะให้ดูภายในก่อนภายในจะออกแบบเป็นโทนสีดำนะครับสลับกับสีน้ำตาลแบบนี้มีในเรื่องของ Pattern Shift มาให้ในพวงมาลัยนะครับหน้าจอทัชสกรีนก็มีมาให้เบาะหนังเต่งๆตึงๆนะฮะเบาะคู่หน้าได้เบาะไฟฟ้ามีกล่อง cool box ออปชั่นจัดเต็มได้รถปี สองพันสิบแปด ก็จริงแต่ออปชั่นเดียวกันกับตัวปี สิบเก้า ยี่สิบ นะครับพี่นะครับรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันฮะงบไม่ถึง เก้าแสน แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้เนาะใครสนใจก็รีบทักทายรีบทักหาผมฝาท้ายก็เปิดไฟฟ้าได้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับไปดูคันที่สองนะฮะจะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอีกหนึ่งคันที่เป็นตัวยอดนิยมเหมือนกันนะครับ สองจุดสี่ วี ครับขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบเก้า ได้ทั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาร์ทไทม์นะครับเหมาะกับสายเที่ยวนะครับท่องเที่ยวลุยเดินนะครับลุยน้ำอะไรนะลุยดินลุยน้ำนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับได้เป็นสีเทาดำนะฮะเงาเงาแบบนี้เลยนะฮะปีใหม่กว่าน่าใช้ยาวๆนะครับใช้ได้อีกหลายปีด้วยกันออปชั่นครบเหมือนตัวแรกนะฮะแต่ได้ความอุ่นใจในเรื่องขับเคลื่อนสี่ล้อเพิ่มเติมเข้ามานะครับเหมาะกับคนที่อยากได้รถอเนกประสงค์ลุยจริงนะครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยใหม่นะครับออปชั่นจัดเต็มนะฮะเหลี่ยมสันด้านข้างไม่มีบุบนะครับค่อนข้างที่จะมีชุดแต่งนะฮะเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะรักรถคันนี้มากเห็นไหมฮะคิ้วนะครับคิ้วตรงไฟท้ายก็มีมาให้นะครับรวมถึงนะฮะสครับเพจด้านท้ายคันนี้ก็มีมาให้ครบเซตทะเบียนหกหกสองสามครับ Sigma โฟร์ ฮะเป็นโลโก้ขับเคลื่อนสี่ล้อของคันนี้โดยตรงนะครับถ้าอยากได้คันนี้บอกว่า บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่ๆนะครับ ตัวนี้เปิดเข้ามาด้านในนะครับ บอกเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เนาะแต่ได้ในเรื่องของออปชันนะครับที่มี Cruise Control นะฮะตัวนู้นไม่มีนะ Cruise Control นะครับตัวล็อกความเร็วนะฮะสวยจริงนะครับคันนี้สภาพดีมากนะครับสภาพดีมากนะฮะขับได้แบบทั้ง ขับสองแล้วก็เปลี่ยนเป็นขับสี่ด้วยตัว Sigma โฟร์ เห็นไหมครับ เปลี่ยนกันกับเครื่องที่อยู่ตรงกลางจอเลยนะฮะตัวนี้สวยจริงปีใหม่กว่าน่าใช้ยาวๆและใช้งานได้อีกหลายปีสำหรับตัวนี้นะครับขับไปไหนมาไหนอุ่นใจแน่นอนครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ขับสี่ออปชั่นครบนะฮะครบพอๆกับตัวตัวเมื่อกี้นะแต่ว่าได้ในเรื่องของขับสี่แล้วก็มีในเรื่องของ Cruise Control ตัวล็อกความเร็วมาให้นะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่อยากได้รถอเนกประสงค์ที่สามารถขึ้นเขาลงห้วยลุยดินได้หมดเลยนะครับถ้าสนใจคันนี้นะฮะรีบติดต่อสอบถามผมมานะครับ เบอร์ผมอยู่ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า หรือจะแอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับส่วนตัวแล้วเบอร์โทรเนี่ยสามารถแอดไลน์ได้เหมือนกันลองแอดมานะครับจะได้สะดวกกว่านะครับคันที่สามคันสุดท้ายนะครับตัวนี้เป็นตัวพี่ใหญ่นะครับป้ายแดงขายอยู่ประมาณเกือบล้านแปดนะราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ แปดแสน ได้สำหรับตัวนี้เป็นขาวมุกหลังคาสีดำนะครับตัวนี้เครื่องใหญ่กว่าและแรงกว่านะครับเหมาะกับคนชอบขับสนุกนะพี่นะช่วงล่างพิเศษจาก ที อาร์ ดี Sportivo นะครับปรับจูนมาแน่นหนึบนะฮะดีไซน์แบบหลังคา Black Top นะฮะก็คือขาวมุกหลังคาดำนะครับสปอร์ตจากศูนย์หายากมากๆนะฮะเหมาะกับคนที่ชอบความ พรีเมียมบอกตรงเลยว่านะครับคันนี้ในเรื่องของรุ่นท็อปสุดตารางของ Fortuner ตอนนั้นนะฮะก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมพอสมควรนะครับใครที่สนใจนะฮะก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับใครสนใจทักหาผมได้โดยตรงนะครับคันนี้ขับสองนะครับส่วนอีกสองคันนี้ขับสี่และคันนี้ชุดแต่งมาเต็มกว่านะครับไปดูภายในกันหน่อยอ่าเดี๋ยวดูด้านนอกความแตกต่างกันนะครับสังเกตดูนะครับกระจังหน้าเนาะถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับจะได้เป็นในเรื่องของชุดกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมแต่ว่าตัวนี้จะได้เป็นสีดำไฟหน้าเหมือนกันนะครับไฟตัดหมอกมีเหมือนกันแต่ว่าชุดครอบคนละชุดเพราะว่าตัวนี้ได้ในกระจังหน้าที่เป็นชุดของ ที อาร์ ดี Sportivo มาให้หลังคาด้านบนเป็นสีดำล้วนนะครับเป็นสีดำนะฮะไม่ได้แรปมานะน่าจะพ่นสีมานะครับตัวนี้นะฮะนี่อ๋อนี่ฮะ น่าจะน่าจะแรปมานะพี่นะตัวนี้แรปจากโรงงานนะเราไม่ได้ไปทำเพิ่มนะครับใครที่สนใจนะครับเข้ามาดูได้ออปชั่นจัดเต็มนะครับนี่สภาพโดยรวมบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้สุดๆนะครับคาดเอวด้วยคำว่า Fortuner พร้อมกับพื้นหลังที่เป็นคำว่า ที่เป็นตัวสีดำนะครับโลโก้ สองจุดแปด ชัดเจนนะครับโลโก้ ที อาร์ ดี ชัดเจนนะครับให้ดูความต่างนะฮะระหว่างตัวธรรมดากับตัว ที อาร์ ดี เห็นไหมฮะสเกิร์ตด้านล่างนะครับตัวนี้จะมีแต่ง ที อาร์ ดี มานะครับพร้อมกับโช้คที่เป็นของ ที อาร์ ดี มีโลโก้ Sigma โฟร์ แล้วก็โลโก้ ที อาร์ ดี ที่อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ตัวนู้นมี Sigma โฟร์ เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี นะครับสนใจคันไหนนะครับเลือกชมได้ มาดูภายในนิดนึงนะครับความต่างของเขาเลยนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของโทนสีนะครับที่เป็นสีดำสลับสีแดงในตัวนู้นนะครับเป็นสีน้ำตาลเนาะแต่ตัวนี้ได้เป็นสีดำแดงแบบนี้นะครับ push start ก็เป็นของ ที อาร์ ดี เป็นสีแดงมีในเรื่องของ Push Cruise Control มีมาให้แล้วตกแต่งตรงนี้นะครับเป็นลายกราฟิก Kevlar นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นลายไม้มานะครับรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับใครอยากได้รถไว้ใช้งานรีบติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรงนะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะฮะ แอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับสรุปเลยนะครับผมอ่า ถ้างบไม่เกิน แปดแสนห้าหมื่น บาทแนะนำเป็นตัวสีดำคันนู้นนะครับและอยากได้ Fortuner ใช้งานเลือกคันที่หนึ่งนะฮะถ้างบไม่เกิน แปดแสนห้าหมื่น นะครับและอยากได้ Fortuner ไว้ใช้งานให้เลือกคันนี้ที่เป็นสีดำนะครับแต่ถ้าคุณเน้นลุยขับทางไกลขึ้นเขาลงห้วยคันที่สองคุ้มค่านะครับคันที่สองเนี่ยคุ้มค่านะครับคุ้มสุดเลยนะครับไมล์ก็น้อยสภาพรถก็ใหม่มากนะครับช่วงล่างแน่นมากนะฮะและถ้าอยากได้รถที่หล่อสุดแรงสุดนะฮะออปชั่นแน่นช่วงล่างดี ที อาร์ ดี Sportivo คือคำตอบครับนะฮะใครที่สนใจนะฮะเข้ามาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ไม่ว่าคุณจะเลือกรุ่นไหนครับเพชรยนต์การันตีคุณภาพทุกคันรถคัดเกรดนะฮะคัดสภาพนะฮะฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับใครที่สนใจคันไหนสามารถ ทักแชททางไลน์หรือโทรหาเราได้โดยตรงนะครับโทรหาผมได้โดยตรงนะ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกวันนะครับเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเลยผมมาทำงานแต่เจ็ดโมงจนถึงหกโมงแต่ผมสามารถอยู่รอคุณได้จนถึงสองทุ่มนะครับหรือจะนัดวิดีโอคอลดูรถก็ได้สามารถโทรไลน์มาได้เลยนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทตรวจเช็คศูนย์ก่อนส่งมอบนะครับใครที่สนใจรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกวันเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ